ต่อจากนั้นก็จะมารู้จักตัว ตัวในส่วนของเครื่องมือของร่องรอยของการบันทึกการเรียนรู้ โดยที่ครูเต้ยนะครับจะมาช่วย อธิบายในส่วนของตัว เครื่องมือก่อนที่ท่านจะเข้ากลุ่มย่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูเต้ยพูดจบปุ๊บจะมีท่านผอ.เคมาแบ่งปัน ในส่วนของการประเมินของการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็ครูเต้ยพร้อมไหมครับ เชิญครับ
ต่อต่อเนื่องมาจากที่ท่านอาจารย์ ได้ให้ ภาพของการ ประเมินกับพวกเราทุกคนนะครับว่า จริงแล้วจะว่าไปการประเมินเนี่ยก็เหมือนเป็นการฝึกครูนะครับ ที่อาจารย์ใช้คำว่า visible learning ครับ จริงแล้วคุณครูที่ประเมินบ่อยๆเนี่ย แล้วก็ มี มีประเด็นของการประเมินแล้วก็มีรูปแบบการประเมินแล้วก็ แล้วก็รู้ว่าจะประเมินอะไรบ่อยๆเนี่ยก็ก็จะได้ฝึกนะครูเต้ยครูเต้ยก็ได้ฝึกเรื่องนี้เยอะนะครับ เรื่องการประเมินเพราะเมื่อก่อนก็สอนคณิตศาสตร์นี่ก็ ก็ต้อง ใช้การประเมินต่างๆอย่างที่ท่านอาจารย์นวพัฒน์ให้กับเราทุกคนนะครับ ทำบ่อยๆแล้วเราก็จะค่อยๆ มีสายตาของการมอง มองทั้งเด็กออกนะครับแล้วก็มองทั้ง ธรรมชาติการรู้ของเด็กได้แล้วก็ที่สำคัญคือ แล้วก็มองเห็นสมรรถนะว่าเออ ทั้งความรู้ทักษะคุณค่าเนี่ยเด็กเกิดขึ้นหรือยังนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นเป็นส่วนที่คุณครูเองอาจจะได้พัฒนานะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราทำแบบนั้นบ่อยๆเนี่ย คุณครูก็จะเริ่มเข้าใจเด็กอย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างสักครู่เนี่ยครับพอเราเข้าใจเด็กเราก็จะเร็วขึ้นแล้วก็จะจะทันการที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับตามตามฐานสมรรถนะที่เขามีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากที่ที่ เราทุกคนก็น่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องฝึกการมีสายตาแบบนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะลองยกตัวอย่างจาก ของหน่วยการเรียนที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับที่คุณครูเต้ยได้เล่าถึงหน่วยการเรียน เล่นในธรรมชาตินะฮะ ซึ่งในหน่วยการเรียนนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ตามพฤติกรรมบ่งชี้ที่ระบุไว้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ ห้าข้อนะครับ แล้วจริงๆแล้วเวลาแค่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยห้าข้อนี้เนี่ยก็ยากนะครับที่จะทำได้ ห้าคาบนี้ก็ยากก็ต้องใช้เวลา สะสมไปนะครับกว่าจะครบห้า ห้าพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาแต่เมื่อวานเราก็ยก เพียงเพียงกิจกรรมบางส่วนนะครับ แต่ทีนี้ว่า เมื่อเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้แล้วนะครับก็ ก็จำเป็นที่จะต้องมีสายตาในการเข้าไปมองว่าแล้วเราตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ระดับการเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่เราต้องการให้เด็กๆเขาพัฒนาเรื่องสมรรถนะเนี่ยไปถึงไหนนะครับก็ต้องมีการ สร้างตัวบันทึกนะครับเรียกว่าเป็นอ่าเป็นแบบบันทึกนะครับ แบบบันทึกการเรียนรู้ของผู้เรียนตามสภาพจริงนะครับ ก็เป็น formative assessment นะครับเป็นแบบบันทึกการเรียนรู้ตามสภาพจริงของหน่วยการเรียนเนี้ยนะครับซึ่งเมื่อเรากำหนดเป้าหมายแล้วนะครับอยู่ในตอนไหนก็ระบุให้ชัดนะครับ แล้วก็ สมรรถนะที่เรากำหนดก็ระบุให้ชัดนะครับ ซึ่ง ในในตัวไฮไลท์สำคัญคือเราจะหยิบยกตัวประเด็นของพฤติกรรมบ่งชี้นะครับพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยออกมา ออกมาไล่ดูว่า สิ่งที่เด็กจะแสดงออกมาถึง นะครับ ถึงความสามารถถึงระดับของสมรรถนะที่คุณครูตั้งไว้เนี่ยนะครับมีกี่ตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับของตารางครูเต้จะขอเข้าตารางนี้เลยนะครับนะครับ ครับอีกสไลด์หนึ่งนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่คุณครูตั้งเป้าหมายตั้งแต่ต้นนั้นนะครับว่าเราเรามีความคาดหวังของของการพัฒนาสมรรถนะนะครับ ผ่านพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยอยู่ห้าตัวนะครับซึ่งตรงนี้ก็คุณครูก็ต้องระบุให้ชัดนะครับว่า มีพฤติกรรมบ่งชี้ กี่ข้อบ้างนะครับ ซึ่งในพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยนะครับ เราถือว่าเป็นเป็นแกนที่เราจะใช้ในการมองว่า ว่า สิ่งที่เรา ตั้งเป้าไว้แล้วเด็กๆเองเนี่ยนะครับเขา บรรลุผลตามเป้าหมายนี้ไหมนะครับ ซึ่งในหัวตารางเนี่ยก็จะระบุชัดเจนครับมีชื่อนักเรียนนะครับ คุณครูอาจจะเป็นเลขที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในภาคเรียนไหนนะครับหรือว่า ในส่วนนี้ของคุณของของตัวอย่างก็จะเป็นตอนไหนนะครับชื่อตอนอะไรนะครับจำนวนกี่คาบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจำนวนกี่คาบเนี่ยจะเป็นภาพรวมนะครับแต่ว่าการสังเกต โดยใช้แบบบันทึกเนี่ยจะมีตั้งแต่คาบแรกมาเรื่อยๆเลยนะครับ คุณครูก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ตั้งแต่คาบแรกเนี่ยเราจะไม่มีหมุดหมายที่จะดูว่า สิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะจะดูตรงไหนจะหาหลักฐานยังไงนะครับ แต่ว่าคำว่าคาบเนี่ยคือภาพรวมของคาบทั้งหมดที่ที่คุณครูพาจนไปกระทั่งเนี่ย จบภารกิจของการเข้าถึงพฤติกรรมบ่งชี้ในห้าข้อนี้นะครับเป็นเป็นจำนวนคาบรวมแต่ว่าการสังเกตเนี่ยเราจะรู้จักตารางเนี่ยตั้งแต่คาบที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อเพื่อคุณครูจะได้เข้าใจว่าอ๋อเรากำลังจะมองอะไรอยู่นะครับเป็นแผนที่ให้ครูนะครับ ซึ่งในใน ในอ่า format ของของตารางนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ พฤติกรรมบ่งชี้นะครับบนหนึ่งปีนี้คุณครูเต้ยลองเล่าไปแล้วนะครับแล้วก็ขยับมานะครับจะเป็นบันทึกการเรียนรู้ ของผู้เรียนตามสภาพจริงแล้วก็ สไลด์นะครับการเสริมแรงของครู นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ตารางนี้เนี่ย เพื่อไปทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับเกิดความท้อถอยในการเรียนถ้าเกิดเราใช้ตารางนี้ผิดนะครับ จะทำให้คนผู้เรียนเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหคุณครูเนี่ยมาจับจ้องแล้วก็คุณครูเนี่ย มาขีดเส้นใต้เขาอีกแล้วซึ่งไม่ใช่เลยนะครับ บทบาทของตารางนี้คือให้เด็กๆเองเนี่ย เขาเกิดความตระหนักหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้ได้มีกำลังใจในการเรียนรู้ ขอย้ำนะครับว่าการประเมินที่ดีเนี่ยควรประเมินให้ให้ผู้เรียนเนี่ย ที่ท่านอาจารย์ใช้คำว่าเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ ที่เขียนหัวข้อใหญ่ๆไว้เพื่อให้คุณครูเห็นเป้าหมายของของ ของการประเมินชิ้นนี้นะครับว่าเราบันทึกไปเพื่ออะไรนะครับทีนี้ก็มาดู ตัวย่อยๆของ ของ เรียกว่าเป็นวงจรของการประเมินว่าแล้วเราจะประเมินยังไงถึงจะเกิดการเสริมแรงได้นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้นจาก ร่องร่องรอยการเรียนรู้ของเด็กนะครับ ทำไมต้องเริ่มต้นจากจากจากช่องของร่องรอยการเรียนรู้ของเด็กนะครับแล้วก็สืบเนื่องมาจากพฤติกรรมบ่งชี้นะครับเมื่อเรากำหนดพฤติกรรมบ่งชี้แล้วนะครับตรงตรงช่องของร่องรอยการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับช่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า จะมี concept เขียนไว้ว่าครูบันทึกตามพฤติกรรมบ่งชี้นะครับอันนี้เนี่ย ก็จะ เรียกว่า เราเนี่ยครับคุณครูเองเนี่ย ต้องมีสายตาที่จะ หาหลักฐานการเรียนรู้ นะครับระหว่างที่เด็กๆเรียนหรือว่าระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมให้ได้ เพราะตรงนี้สำคัญนะครับตรงหลักฐานการเรียนรู้ในช่วงร่องรอยเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างที่เด็กๆเขาแสดงออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความ การการแก้ปัญหาของเขาหรือว่าการใช้คำพูดระบุ อะไรต่างๆเกี่ยวกับสีหรือว่า ท่าทีหรือท่าทางของเขาโดยเฉพาะเด็กป หนึ่ง เนี่ยบางทีก็เขียนไม่ค่อยได้นะครับ เราต้องสังเกตร่องรอยเนี่ยจากท่าทีด้วยนะครับ หรือร่องรอยจากการเขียนการวาดหรือร่องรอยจากการเล่นการจับด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นร่องรอยตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ครูเริ่มเห็นฐานของสมรรถนะบางอย่างที่ที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ หรือถ้าเป็นทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า เห็นบางท่านทำทำทำ ทำ เรื่องคณิตศาสตร์นะครับก็เห็นว่าบางอย่างที่เขาขีดเขาเขียน เขาระบุหรือว่าเขาวงเขาลากเส้นเนี่ยอันนี้นะครับเป็นร่องรอยทั้งหมด ที่คุณครูเองนะ ต้องคิดตามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยนะครับสะท้อนถึง ถึงระดับ ความรู้ทักษะหรือว่าเจตคติยังไงหรือว่าระดับของสมรรถนะยังไงเพราะฉะนั้นอ่ะการบันทึกเนี่ยจึงถือว่าเป็น เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคุณครูเองอาจจะ อาจจะไม่มีอะไรยืนยันกับตัวเองด้วยนะครับ หรืออาจไม่มีอะไรยืนยันให้เด็กเขาเขาเห็นด้วยว่า เขาเองเนี่ยอยู่ในระดับไหนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแต่ร่องรอย เนี่ยก็ต้องสัมพันธ์กับด้านเรื่องของพฤติกรรมบ่งชี้นะครับ เพราะว่า ในระหว่างเรียนเนี่ยอาจจะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคุณครูก็ต้องแม่น เรื่องพฤติกรรมบ่งชี้ที่คุณครูตั้งไว้นะครับสมมติว่าคุณครูตั้งว่า คุณครูจะดูเรื่องการสังเกต และการระบุอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแปลว่าคุณครูต้องหาร่องรอยถึง ถึง ความสามารถในการสังเกตการระบุแล้วก็การใช้ประสาทสัมผัสของเด็กอย่างเงี้ยครับ ครูก็ต้องมีหมายมีหมายในการบันทึกร่องรอยนะครับแต่ถ้าบันทึกทุกอย่างเนี่ยบันทึกไม่มีประเด็นเนี่ย จะก็จะใช้ประโยชน์ที่จะมาทำในวงจรต่อไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นจุดที่คุณครูเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องสังเกตนักเรียนมากๆนะครับแล้วก็ต้องต้องมีหมายไว้ในใจด้วยนะครับ ซึ่งร่องรอยอาจจะมีหลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับงานที่ให้ทำหรือว่าขึ้นอยู่กับ วัยของเด็กๆด้วยนะครับทีนี้เมื่อเราได้ร่องรอยแล้วนะครับในวงจรต่อไปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการ reflection ของนักเรียนนะครับสะท้อนความรู้สึก นะครับหัวข้อนี้ ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับเมื่อเมื่อมีร่องรอยแล้วเนี่ยนะครับ เด็กๆเองเนี่ย คุณครูเองเนี่ยจะตัดสินผ่านร่องรอยนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นหมายที่ครูเก็บไว้ในใจแล้วนะครับทีนี้คุณครูต้องมามารู้จัก หรือว่ามาฟังหรือว่ามาเข้าใจนักเรียนจากนะครับการสะท้อนความรู้สึกสะท้อนคิด นะครับ ในประเด็นต่างๆที่คุณครูมองไว้เนี่ยนะครับเราควรมีโอกาสให้เด็กๆได้สื่อสารเรื่องนี้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะครับเขาจะไม่มีโอกาสได้ประเมินตัวเองนะครับหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะสะท้อนบอกมุมมองของตัวเองหรือว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะเป็น self assessment หมายว่าเขาเองเนี่ยก็ ไม่ได้สื่อสารครูอย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างให้สักครู่นี้นะครับว่า ถ้าเราไม่คุยกับเขาเนี่ย หรือว่าไม่คุยต่อเนี่ยบางทีไม่รู้จริงๆว่านักเรียนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขามีการคิดที่ซับซ้อนแล้วก็มีการคิดเชิงวิเคราะห์สูงนะครับถ้าเราจะประเมินเรื่องนี้เราจะเห็นชัดเลยนะครับหรือว่า ถ้าเราไม่มีโอกาสเขาได้ feedback บางอย่างกับเราเนี่ยคุณครูเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากหลักฐานแล้วนะครับสัมพันธ์มาที่จะให้คุณครูได้เห็นเด็กชัดก็คือเรื่องของการสะท้อนคิดของของนักเรียน ซึ่งเราก็ต้องมีมีประเด็นของการจับประเด็นที่สัมพันธ์กับจุดเริ่มต้นนะครับก็คือเรื่องของพฤติกรรมบ่งชี้ด้วยนะครับ เขาอาจจะพูดหลายเรื่องนะครับแต่ว่าคุณครูก็ต้องฟังแล้วก็ต้อง เชื่อมโยงแล้วก็ตีความให้ตรงประเด็นที่เรากำลังจะมองว่าโอ้ฐานที่เด็กๆคนนี้เขาเป็นอยู่ตัวนี้คืออะไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามุมมองของเด็กเนี่ย บางทีเนี่ยเด็กๆบางบางคนเนี่ยเขาชอบเล่ายาวๆเนี่ยครูก็ต้องก็ต้องมีวิธีการสื่อสารแล้วก็มีวิธีการฟังเขาอย่างมีประเด็นด้วยนะครับทีนี้ ในช่องถัดไปครับเมื่อเมื่อเรารู้แล้วว่านักเรียนเนี่ยเขาสะท้อนคิดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เราจะ feedback ของครูหรือว่าการสะท้อนคิดกลับหรือว่าเป็น peer assessment หมายความว่าคุณครูเองเนี่ย ก็ต้อง เมื่อเราแม่นว่าเราต้องการที่จะดูอะไรนะครับแล้วเราเห็นอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะ มีวิธีการที่จะสื่อสารย้อนกลับไปให้เด็กๆเห็นได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยู่หรือว่าเขาเกิดความเข้าใจอะไรอยู่นะครับหรือว่าหรือว่ามีการ เรียกว่าทวนให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาเขาเป็นยังไงเขาอยู่ในระดับไหนหรือว่าเขาเขามีความเข้าใจยังไงนะครับเพื่อเป็นการ เห็นจุดร่วมเดียวกันระหว่างเรากับเด็กนะครับไม่อย่างนั้นนะเด็กๆเองเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟัง feedback จากครูเนี่ย บางทีก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเข้าใจถูกหรือยังหรือว่าเขายังไม่เข้าใจหรือว่าด้วยความเข้าใจเขามาละเอียดพอหรือยังซึ่งตรงนี้ครูก็ต้องทำหน้าที่นี้ให้ชัดนะครับในประเด็นที่เรากำลังจะจะจะพาเข้าไปให้ถึงหรือที่อาจารย์ใช้คำว่า จะเห็นความร่วมมือในการพัฒนาระหว่างครูกับเด็กนะครับถ้าเราดูจาก วิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เด็กอาจจะคิดไปเองหรือว่าครูอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราผ่านสามวงจรนี้มาได้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเริ่มชัดแล้วว่า เราเองเนี่ยเห็นเด็กชัดแล้วเด็กเองก็เริ่มเห็นตัวเองชัดแล้วนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยกระบวนการนี้เด็กๆเองนะเขาจะเริ่มรู้จักที่จะ เข้าใจถึง ถึงคุณค่าของการประเมินแล้วไม่ใช่ประเมินเพื่อที่จะตัดสินด้วยซ้ำนะครับเขาจะเห็นว่าเออเขามีเขาเออครูก็รู้เรานะเราก็รู้ตัวเองนะ นะครับ แต่ทีนี้ตัวสำคัญว่าเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วจะไปต่อยังไงก็จะเป็นส่วนของการบันทึกในเชิงของ support ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกนะครับ ก็คืออันนี้ก็ต้องใช้ศิลปะของครูนะครูก็ต้องอ่านเด็กครับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเราก็ต้องอ่านว่า เราเนี่ยจะสื่อสารนะครับหรือว่ากระตุ้นนะครับ ให้แรงจูงใจหรือว่าให้เกิดความมุ่งมานะที่เขาอยากจะไปต่อนะครับ ด้วยด้วย อุบายยังไงด้วยกลวิธียังไงเนี่ยอันนี้คุณครูต้องอ่านเด็กให้เข้าใจบางคนเนี่ย เขาชอบเรื่องของการตั้งคำถามพอเราถามเขามากๆเนี่ยเขาเริ่มคิดต่อคิดต่อคิดต่อเขาอ๋อก็สนุกต่อ นะครับหรือว่าเขายังสังเกตไม่ดีคุณครูก็ค่อยๆตั้งคำถามให้เขา รู้ว่าเออเขาต้องมีวิธีการที่จะเข้าไปสังเกตอะไรยังไงถึงจะเห็นบางเรื่องที่มันละเอียดขึ้นนะครับอาจจะมีการตั้งคำถาม หรือบางทีอาจจะมีงานบางอย่างให้เขาลองทำดูนะครับลองทำดูอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าลอง เอ่อลองลองไปดูใหม่ว่าสิ่งที่คุณครูเนี่ยลองให้ปัญหาไปเนี่ยเขาตีความเสร็จหรือยังคืออะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ครูต้องต้องทำหน้าที่กระตุ้นไม่ได้แปลว่าเป็นการ ให้ภาระเด็กไปทำด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าคุณครูต้องมีวิธีการส่งเสริมเพื่อให้เขาเกิดความมุมานะหรือว่ามีแรงจูงใจที่ ที่อยากจะไปต่อแม้เขาอาจจะได้ระดับนี้แล้วนะครับสมรรถนะแต่ว่าเขาอาจจะมีความสามารถที่จะเกินสมรรถนะเขาก็ได้นะครับหรือบางคนตัวการสังเกตสัมผัสน้อยยังไม่มีวิธีการที่จะเข้าไป อยู่กับบางเรื่องได้นานหรือว่าสมาธิในการที่จะไปเล่นกับใบไม้กรอบใบไม้แห้งน้อยครูอาจจะชวนเขาทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาจะเขาจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับเห็นความสามารถตัวเองแล้วก็ เห็นว่าตัวเองเนี่ยก็สามารถตีความบางเรื่องที่มัน ละเอียดหรือว่าตรงประเด็นได้มากกว่ากว่าครั้งแรกที่ยังทำด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านการอ่านเด็กของนักเรียนนะครับเออการอ่านเด็กของครูนะครับที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็พาเข้าไปให้ ให้ให้ยกระดับตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งบางคนก็จะเริ่มเห็นความถนัดบางคนก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อถ้าเรา ถ้าเรา ให้เวลากับเรื่องนี้มากหน่อยเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ก็เป็นการ support แล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกนะครับให้กับเด็กๆนะครับซึ่งอันนี้คุณครูก็ต้องอ่านเด็กให้ออกเหมือนกันนะครับทีนี้ก็เป็นเรื่องการบันทึกความก้าวหน้า ร่องรอยการเรียนรู้ใหม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียกว่า ชี้หลักฐานไว้ครับหรือว่าการการทำหลักฐานของคุณครูที่เห็นทั้งหมดจากวงจรทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วเมื่อชิ้นงานท้ายๆแล้วเนี่ยคุณครู ใช้กระบวนการนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ย เขามีความสามารถที่จะขยับระดับสมรรถนะของเขาได้ด้วยตัวเขาเองโดยมีคุณครูเนี่ยนะครับคอยกระตุ้น แต่ระดับเนี้ยคุณครูก็ต้องบันทึกไว้นะครับเพราะว่า สำหรับวงจรเนี้ยก็จะมีการต่อยอดในรอบๆใหม่ของการเรียนรู้เช่นรอบนี้เนี่ยเขาอาจสังเกตได้ในระดับนี้แต่รอบหน้าเมื่อมีกระบวนการสังเกตอย่างละเอียดมากขึ้นครูก็ได้เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะขยับการสังเกตได้ จากระดับที่ครูบันทึกไว้ไปสู่ระดับถัดไปในรูปของตอนต่อไปหรือว่าในช่วงของช่วงต่อไปที่คุณครูตั้งเป้าหมายใหญ่ๆไว้นะครับอันนี้ก็ก็จะทำให้มีกระบวนการใช้แบบบันทึกเนี่ย วนแล้วก็แล้วก็ ย้อนกลับมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การทำอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า คุณครูเองนะครับก็จะจะเข้าใจแล้วก็เห็นเห็นเด็กๆชัดขึ้นซึ่ง ซึ่งกระบวนการนี้ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะครับคุณครูก็จะเริ่มมีสายตาที่จะ เห็นแล้วว่าอ้อแต่ละคนเนี่ยเราสามารถไปกระตุ้นได้ได้ยังไง หรือว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราก็จะเริ่มมีการออกแบบกระบวนการที่สอดคล้องไปกับแบบบันทึกนี้นะครับที่คุณครูเต้ยบอกว่าแบบบันทึกนี้จริงๆแล้วต้องมีการพูดคุย แล้วก็ต้องมีการสื่อสารกันในในวงของคุณครูที่ที่ร่วมสอนหรือร่วมประเมินเช่นถ้ามีหลายห้องครูแต่ละท่านก็ต้องรู้ด้วยกันหรือว่าอาจจะมีการจัดกระบวนการพิเศษที่ที่มีครูหลายท่านมาช่วยกันหน่อยแล้วก็ช่วยกันมองเด็กๆเป็นกลุ่มย่อยนะครับก็จะทำให้คุณครูเนี่ย มีวิธีการที่จะเอาแบบบันทึกนี้ไปใช้เพื่อที่จะ พัฒนาหรือว่าต่อยอดเด็กๆเป็นรายบุคคลให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะจะตรงกับ เรื่องของที่หัวข้อเขียนไว้ว่าพฤติกรรม ที่บ่งชี้ระหว่างทางนะครับที่ที่เราจะจะไปขยับแล้วก็พัฒนานักเรียนนะครับ อันนี้ก็จะจะเป็น ตัวอย่างของการใช้ แบบบันทึกนะครับการเรียนรู้ผู้เรียนตามสภาพจริงครับอาจารย์เอกครับ